ก็ได้หลายเลยทุกคนเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัว
ได้เก้าตัว
เปิดเลยบ่
ของกินนะกะ
กระบอกมันนะเนาะ
มีปิ้งปลาแล้วก็ลาบกระแต ทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนสบายดียามเช้าๆแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เป็นเช้ามื้อที่สามแน่เนาะที่เฮาที่อยู่ในป่านี่ แล้วก็ตื่นมามื้อเช้าก็คือเก่าพี่น้องทีมงานเฮาก็ผู้พยายามมองก็มีแล้วก็ ส่วนว่าอันในพันปลาซิวก็บ่ปันก็ไปหาลัดเช้าบ่ม่อนนี่ไปหายามมอง กับเขาวสอนๆแล้วก็สะพอง ส่วนว่าคอยกับสะพองกะสะพอนกะนางทายอยู่บ่อนนี่แล้วก็เข้ากับทีมงานเฮานึ่งไว้ตั้งแต่มื้อเช้าพูดทุกคนเอ้ยนึ่งสุกแล้ว นี่อันนี้กะ แม่นอันมาพุ่งไปยามกะโลงมามื้อเช้านี่ได้หนูแดงกับกระจ้อนสองตัว กะตอนนี้เฮาก็มีแต่ท่าทีมงานเฮามาอันแต่ละเช้าเราก็ไปหายามมองกะเป็นเอาเลิกกะไปติดตามรับชมน้ำเดียวทุกคนเลย นี่อันนี้กะพี่น้องเอ้ยปิ้งปลาที่อันซุมคอยปิ้งไว้แต่เมื่อคืนพุ่นละละอันปลาซิวที่เฮาไปซะเอาได้นะ เฮาปิ้งไว้ไว้กินมื้อเช้าแบบนี้ละแล้วก็ มีอันอ้อไว้แน่พี่น้องเอ้ยนี่
ปะตอง
เอาเอามือตองโกบไว้ ให้เฮามีพาหม้อเอามือตองโกบเอา อันนี้ก็ไว้กินมื้อเช้ามื้อนี้ละ เขามาแต่ยามมองเลยทุกคนเอ้ย มีได้มื้อนี้เนาะ
ชื่อยาม
มองปลาซิวเฮามีได้มื้อนี้
เจอพิษคนละนะ
สรุปมองปลาซิวเฮาก็บิทึทุกคนเอ้ยมื้อนี้มีมานปะเลยกะมีแต่ท่าในผ่านนั่น ปลาซิวก็มาปั่นมาบัดนี้มาแต่ละเช้าจักเพิ่นได้เพิ่น
ลองแค่
ตอนนี้ในผ่านเพิ่นมาเลยทุกคนเอ้ยในผ่านปลาซิวก็มาปั่นมาละ
ขึ้นมาก็ได้หลายเติบ
มื้อนี้มาแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
กระเตได้ไม่ก็โอ้ย
แต่โนวาย
เนาะพอดีเลยแกงแกงกระแตสวายชื่อทานนะ
ลาบก็ได้กระแตนะ
เออไอ้ลาบเราได้หลายตัวเนาะนะกระจอน
ลอยดิมารีบนี้เนาะ
กระแต
นี่ทุกคนเลยมื้อนี้นั่นต้องมานะยาย
กระจอนเนี่ย โนวายน้ำนะได้หลายโต
มาพี่กัดนะแม่น
สี่หก
เฮ็ดเพื่อแม่
อันนะทุกคนหลังจากที่ในผ่านเขามาแล้วก็ได้หนูกับกระแตทุกคนเอ้ยแล้วก็ซุมเฮาก็พาเดียวมาลกคนส่วนว่าสะสอนกับสะพอนสะพองเพิ่นก็ลกน้ำเดียวแล้วทุกคนเอ้ยเขาเจ้าลกกระแตค่อยเอาลกคนหนูนี่ มื้อนี้เฮาสิลาบกระแตกินยามมื้อเช้า หนูนี่ก็เฮาก็สิปิ้งไว้
ฮะ
มื้อนี้ก็ถือว่าหมานทุกคนเอ้ยแต่ว่าปลาซิวเฮาไม่ได้หมานได้มื้อนี้ หมานสัตว์ป่าแท้
ผ่านปลาชิวลงเหรอ
จะอยู่ทางเลยทางเลยกับควัน มันนั่งทางนี้นะสูตรควันก็เดินเนี่ย มันหลุมเปิ้งไปเปิ้งมาใช่ไหม
ปลาบ่ได้แม่
ได้
อาแป้ง
เชื่อพวกอันแบดมือนะ
แบดอยู่เหรอ
แบดน้อยนะ
เบิดแล้วแบดน้อย
ได้ได้เปอร์เซ็นต์
นี้เบิดพักแล้วจะจัดยา
เอาที่เท้า
มันจะเมิดบ่ แต่ว่ามีเมิด
ปัดอีกแล้วโชว์หน้า
ก่อน นี่ของนุ่นนี่
มื้อนี้กาชุมเฮากาได้พาเดียวเฮ็ดนะทุกคนเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายที่ชุมเฮาได้อยู่ในป่าเนาะหลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วกะเฮากะพาเดียวขึ้นไปเที่ยวด่านแล้วกะกลับบ้านทุกคนเอ้ยมื้อนี้นะตอนนี้หลังจากที่ว่าพาเดียวจี้ลกคนแล้วแล้วกะมาคู่มาใส่ด้วยคนเอ้ยบัดนี้
กระจ้อนหมดเลยจอดเพิ่งสิคือ
เสื้อสะนะแม่
ล้างเพื่อเรียบร้อย ทางพุนกับหัวหน้าปลาซิวซอยผัก เยอะเอ็ดลาบมาละเอ็ดก้อยเนาะที่ไม่ได้ลาบผักที่ซุมเฮาเอามาแต่บ้านพวกยังเหลือสำนี้เลยทุกคนเอ้ย
เดียวหนึงมื้อสุดท้ายละ
มือสุดท้ายยังเหลือน้อยนึง ดีนะที่มันยังเหลือ
มาเอ็ดแม่มอน
เอาได้ถ่ายก่อน
ซอยผักไปดีก่อนซอยให้หมดที่ผักคนคิดไว้
อ่ะทุกคนเลยวันนี้ก็ลาบกระแตสองตัวเท่านั้นละอย่างที่ฮันซิลาบกินมื้อนี้นะ
ลาบอันนี้นะ
กะมาคิดผักใบพักเพื่อกินไปแล้วละ
ข้ากระแตลาบลาบปลาเสา
ทิ้ง ทิ้งกระพกน้ำเดียวเลย
แสดงแสดงว่า
มีมื้อ
ใช้สองระบบ
แสดงว่าพกนี่มีความพิเศษหลาย
คุ้ม
มีปิ้งปิ้งไว้สับฟองกัน
แตะกับบีแตะเนาะแตะกับบีแตะเฮ็ด
ต้มต้มต้ม
นี่ทุกคนเลยมื้อนี้นภัสปลาซิวได้เป็นคนลาบอันกระแตกะ
ลาบกระแตก็ลาบส่วนกระแตสองตัวนั่นลาบส่วนหนูกับปิ้งกินลาบไว้เมื่อกินที่บ้าน
โอ้ทีละได้เลย
เปิดเลยบ่
ตอนนี้อันกระเจ้ากระพักอยู่ทุกคนเลยค่อยกับซีมาต้มน้ำเฮาสิด้านเอาอันส่วนโหของกระแตแล้วก็อันเครื่องในของกระแตนะต้มทุกคนเลยต้มเอ็ดน้ำโลเฮาเยอะก้อยละ
มาต่อไปนี่ประมาณขนาดหนูกับกระเหาะนะหนูกับกระจอนหนูกับกระจอน
อ่าทางนี้ก็สิเป็นปิ้งหนูทุกคนเลยที่อันเฮาไม่ได้ลาบนะเฮาปิ้งสำลาไว้เอามากินแต่บ้าน อันนี้เอามือแล้วก็ปันเดียว นี่ได้ลายได้มื้อนี้ได้ทุกคนเลย
เฮ้ยทุกคนค่อยนะเป็นแบบนี้
อันนั้นตอนนี้ก็มีแต่ถ้าหม้อน้ำเฮาฟดทุกคนเลยฟดสุกแล้วเฮาก็
มาแล้วจุ่มๆเลย ไปเอาอยู่พูดพี่โคออก
ยังสิลงไปโละได้ ไก่อื่นนะเฮาเอ็ดมาแล้วล่ะยังเหลือแต่ถ้าน้ำไม่ละบัดนี้
ตาเดียวได้แม่น โอ้ยลงมาละ เอาอีกบาทหนึ่ง สุกไปเลย
โลจะมันชุกขัวจังอันปรุงในนั้นบอก
สุกไปละ
โละอีกบัดนึงเนาะ
ช่องนั้น
ขาวอะไรเนาะแล้วก็มันไม่ขาว
เอาทุกคนเอ้ยหลังจากที่โละเธอที่หนึ่งก็เอาอีกบัดนึงทุกคนเอ้ยเพราะว่าซีนเฮายังไม่สุกคัก ซีนกระแตยังไม่ทันสุกคักเอาให้มันสุกคักไปทุกคนเลย
สะพานเพิ่นกำลังอันนั้น โลพี่น้องโล
อืม โลน้ำฮ้อน
โลน้ำที่สองแล้วแม่นบ่
อืม
เพราะมันสุกน้ำที่หนึ่งมันมีสุก
โละเธอที่สองเนาะ
เฮ็ดให้มันสุกคัก
สุกคักแล้วบัดนี้ สัตว์ป่าต้องเอ็ดให้มันสุกคัก
ๆเทาะเสร็จไปเลยให้มันโทมไปเลย
เอาโทมบอก
โลอีน้ำที่สอง
เยอะ
โลมันสุก
ให้มันสุกคักๆแม่
อืม
สุกคักๆมันแซ่บ ลาบกระแตอยู่ป่าเพ้อเคยได้กิน
เอาบัดนี้ทุกคนเอ้ยหลังจากที่โละพอแล้วแล้วก็สิมาปรุงกันได้บัดนี้เสิร์ฟผักเสิร์ฟมาคิดข้าวโคบัดนี้ นี่ เก็บไว้เรียบร้อย หัวหน้าปลาซิวเฮาเอ็ดคือเก่าพอโคมื้อนี้
โอ้โหแซ่บ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
<laughs>
หอมน้ำก้อยได้
มะเกาะแก้ที่ซุมเฮาเก็บเอาตั้งแต่บ่อนมื้อวานพุ่นนะ
ขั้นตอนเทศลาบแล้วบัดนี้
ทางที่เฮานอนมื้อมื้อวานนี้มีมะเกาะ
หอมมาก็นี่ก็นอจุขึ้นนี่ก็เป็นแซ่บละ น้ำเกาะแก้วหอมที่ไส้เลย ขั้นตอนปรุงเครื่อง
หอม
เจอตัวโน่เสื้อลงไป
แล้วแต่ใจมักบ่ มักสำเลือเสื้อสำนั้น
ซื้อหลายแซ่บหลาย เป็กโน
ยังก็โคได้บีเห็นนี่แหละ
นี่
อยู่เจอ
ถุงดำๆมาในถุงดำๆมาในเสื้ออันนั้นนะ
อยู่นี่บอก
เออมาเกาะเต็งนะ
เสื้อลายกระเพชรลายพริกโคนะ
อืม เสียเพชรลงแซ่บ
โอ้รสจัดเลยบัด
หัวหน้าเพิ่นได้ลงมือมาเลย
เอาตุดโดดลด ยังมีเพชรอยู่ครับกัน
แต่แซ่บอยู่เนาะ
เด้อ กองที่หนึ่ง มีประโยชน์ กองกลางกองสุดท้ายมีได้
พอโค
หอมเด้
ตรงนึง
อืมก้อยนี่หอมเนาะ
ตรงนึงล่ะ
เอาโค ลงไปแบบนี้
น้อยๆเฮาเกลือเอาจะไม่เห็นกล้องเขาแล้ว สองร้อยปลายแล้ว
นะ
แซ่บบ่ชิมมันก่อน
ลองเบิ่งก่อนแนวหน้ามันซิม
อืม
เป็นอะไร
สุดยอดเลย
สุดยอด เออสุดยอดแล้วบัดนี้
สุดยอด
แล้วเนาะบัดนี้
แสดงว่าแซ่บ
กินไปกินมัน
อ่าทุกคนเลย ลาบเฮากะแล้วละมีแต่ตื้มจังหน่อยเออมันโน่ แล้วก็นี่น้ำสดเฮา ปรุงมากินนี้ร้อนๆเลยทุกคนเลย เอานะหลังจากที่เฮาเอ็ดกินแล้วแล้วก็ที่ได้พาเดียวกินข้าวแล้วทุกคนเลยบัดนี้ มื้อนี้ก็ของกินเฮาก็มีหลายได้อมื้อนี้นะ ของกินนะก็
โบ้งมันน่ะเนาะ
มีปิ้งปลาแล้วก็ ลาบกระแตแล้วก็นี่หม้อปลาเมื่อคืนนี้
แซ่บบ่แม่
ปลาซิวที่เฮาไปหาเอาเอาไปกิน
แบ่งที่นี่ตั้งพี่ ตั้งที่จะเยอะฮะ
มาแล้วทุกคนกินข้าว
ใบไม่
ผักกับเฮาก็มีผักติ้วทุกคนเลย ผักติ้วรสชาติส้มๆเฮาเลยกับลาบกระแตนี่นี่
คือไปเก็บ นี่นะ
นี่
เอาจกเอาตัวในข้าวนะ
คำใหญ่ๆเลย ลกมา อืม
พี่น้อง
เรื่องยังวะ
เดียว
ทุกคน
อืม
กินย่างเขา
ตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วเก้าโมง
เห็นเต็มทงไม่ได้คืนนี่ได้จะอยู่เจิมบ่รถกู
นั่นเด้อกดตัวนี้ฮะ
นี่นี่มันเอามาละ
ไปมาเรือขั้นเดียวประมาณ
เจ้า
สาม
โอ้เพิ่มว่า
บัตรเดียวคนละสาม
เห็นหมดเลย
เดี๋ยวเลย
ไปเถอะแบบเลยตามตามหลังเลยภาษา
เดี๋ยวป้า
เฮ้ยสามลาคุณปั่น โอ้ยมันนั้นมา
เอาเฮ้ยลืมมันเจอ
รู้ว่าเขาว่าเฮ้ย
เอ้ามื้อนี้กะลาบกระแตเฮาก็เมิดเลยทุกคนเลยนี่ทีมงานเนาะก็พาเดียวยามาเหลือแต่ค่อยกับสะพอน กำลังพาเดียวกินอยู่
แซ่บ
แซ่บเนาะ ลาบกระแตหึงๆได้กินเท่านึงทุกคนเลยขึ้นมาสามเธอหาแต่กินลาบกระแตเท่านี้
กินแต่ป่า
ปกตินะเฮาได้กินแต่ปลาซิวมื้อนี้เฮาได้กินของป่าสัตว์ป่าลาบกระแต เฮากินข้าวมื้อนี้ก็แคมน้ำแคมห้วยคนนี้
อย่าเบิ่งพระเจ้าว่าก็เบิ่งก็ไม่ได้
เอานะตอนนี้ก็ทีมงานเฮาก็พาเด็กกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วต่อไปก็สิได้หาเก็บเครื่องเก็บของเดินทางขึ้นไปลิ้นด่านทุกคนเลยแต่ก็สำหรับคลิปของค่อยก็ค่อยสิขอจบเพลงสำนี้ก็ขอบเจอทุกคนที่ติดตามนะครับ.